สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกท่าน วันนี้นะคะข้าพเจ้าจะมารีวิวแล้วก็มาใช้ตัวนี้ค่ะนี่ค่ะ ฮอตไคโลนะคะ ฮอตไคโล คุสึเรียวนะคะ ตัวนี้นะคะเวลาหน้าหนาวนะคะ มีตัวช่วยอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ช่วยสำหรับเวลาเราอุ่นๆใช่ไหมคะ นอกจากนั้นว่าเราจะหนาวตรงใต้ฝ่าเท้าใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ เราก็ใช้ตัวนี้ค่ะฮอตโต ฮอตไคโลนะคะ ซึ่งฮอตไคโลเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเขาจะมีหลายแบบนะคะ มีทั้งแบบเป็นขยำขยำแล้วก็ซุกในมือนะคะ แล้วก็แปะตรงเสื้อผ้านะคะ แต่วันนี้นะคะของข้าพเจ้าจะมาใช้ตัวนี้ค่ะ แปะตรงใต้รองเท้าอะค่ะ คราวนี้ว่ารองเท้าที่ใส่มาวันนี้เป็น มีหิมะเยอะใช่ไหมคะ ข้าพเจ้าก็จะมาใช้ ใส่ตรงใต้ถุงเท้าแทนนะคะ เพราะว่าใช้รองเท้าบูทมาค่ะ วันนี้จะไป ย่ำหิมะไป ใช้กับหิมะเยอะนะคะ แต่ซองหนึ่งเนี่ยนะคะ ในหนึ่งซองเนี่ยนะคะ เขาก็มีสองข้างนะคะ เพราะรองเท้าก็มี สองข้างนะคะ คู่หนึ่งนะคะนี่ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แกะเรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะ นี่นะคะเขาก็เขียนไว้ว่าเนี่ยค่ะ อย่าไปแปะตัวนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่สมควรที่ไปแปะกับตัวนะคะ นะคะ Kung Chan ニコ一番目は
はい。
体のダメですね。2番3番は何ですかกำลังถามคงจังหมายเลข2กับ3คืออะไรนะคะ2番3番は何でいいですか
靴以外で使ってはダメです。
はい。
これはスリッパではダメです。
はい。อ๋อค่ะ2番目スリッパですか
スリッパダメです。
三番はいอันที่สองนะคะก็คือไปใช้กับรองเท้าแตะไม่ได้นะคะ แล้วก็ไปใช้ตรงใต้พื้นรองเท้านะคะ ไม่ได้นะคะ แปะตรงใต้พื้นรองเท้าไม่ได้นะคะ ค่ะ3番目は何ですか
ね、こっち？
これこれダメこれ3番目何ですか
これ見えてない、見えてない。
あ、そっか。はいค่ะ อ๋อ ถ้าเกิดใช้แล้วคงจะวิ่งแบบว่าประมาณไม่ได้ เพราะมันจะลื่นนะคะโอเคค่ะ ค่ะข้อที่3เนี่ยค่ะ พอเดี๋ยวพอฉีกซองมานะคะ เนี่ยค่ะ จะให้ดูมันเป็นอย่างนี้ค่ะ อันนี้ก็คือแกะซองมานะคะ ก็จะมี2อันนะคะ ให้ดูวิวไปด้วย เนี่ยค่ะ นะคะ อันนี้คือแผ่นที่แปะเราไว้ อันนี้ใต้เท้า เพราะใต้เท้าเนี่ยมันจะเป็นแบบลื่นๆนะคะ ดังนั้นก็มันไม่เหมาะสำหรับวิ่งอะนะคะ ค่ะ เนี่ยนะคะ ลักษณะนี้นะคะเราจะต้องเอาตัวนี้นะคะ ใส่เข้าไปในใต้รองเท้านะคะแล้วเราก็ไว้ตรงนี้ค่ะมันก็จะอุ่นตรงนี้เป็นพื้นไว้ตรงใต้พื้นนะคะ เนี่ยนะคะ ค่ะ ดังนั้นมันก็เลยไม่เหมาะสำหรับวิ่งนะคะเดี๋ยวมันจะลื่นนะคะอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะถ้าเราเป็นรองเท้าเราก็ใส่ปึ๊ดๆอย่างเงี้ยค่ะใส่เข้าไปแปะใส่ลงไปค่ะไม่ต้องแปะค่ะ เนี่ยค่ะมันก็จะช่วยอุ่นๆนะคะให้อุ่นๆใต้เท้าค่ะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตนะคะเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะ อันนี้นะคะจริงๆเขาแปะกับรองเท้าแต่ว่าเรามาแปะกับใต้ถุงเท้าก็ได้นะคะต้องขออนุญาตนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ วันนี้ถุงเท้าที่ข้าพเจ้านะคะจะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ นะคะต้องขออนุญาตนะคะแล้วก็เดี๋ยวข้าพเจ้าก็ ต้องขออนุญาตนะคะ แล้วก็ นำใส่เข้าไปอย่างนี้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ตั้งไว้ข้างใต้นะคะนี่ใส่เข้าไป เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะจึ๊บ อาริกาโตอาริกาโตเนี่ยนะคะ ต้องขออนุญาตนะคะยกขึ้นมาหน่อยนะคะเนี่ยค่ะใส่เข้าไปใต้ถุงเท้านี่นะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ ข้าพเจ้าใส่ดู ขออนุญาตนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ มันจะใส่ไว้ใต้ถุงเท้าใส่ไว้ใต้ถุงเท้าก็ได้นะคะให้อุ่นๆนะคะ นะคะ ขออนุญาตนะคะ ถุงเท้าก็สีสันเหลือเกิน เนี่ยค่ะ นะคะมันก็จะอยู่ใต้ถุงเท้าเนี่ยนะคะ ค่ะอุ่นๆเนี่ยนะคะ แล้วก็อุ่นแล้ว แล้วก็ใส่ เทคนิคนะคะแล้วก็ใส่ใต้บูทนะคะ เทคนิคของเรานะคะ ทำให้เราอุ่นๆมากขึ้นค่ะอย่างที่บอกนะคะ ค่ะ สวัสดีนะคะ